ก็โอเคนะครับกับสวัสดีมิตรรักชาวเกษตรทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอฟคนเดิมเลยนะครับนะซึ่งคลิปในวันนี้นะ เราก็อยู่กันกับเกมที่เรารักอย่าง Anime World Tower Defense กันอีกแล้วนะ เย่ก็ห่างหายกันไปนานเลยนะกับการลงคลิปเนาะประมาณ 2-3 วันได้มั้งก็โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็กลับมาดูตัวละครอัปเดตกันอีกแล้วนะ ซึ่งตัวที่เราจะมาดูกันในวันนี้ก็คือเจ้าก็จะเป็นเจ้า d a c u Mihawk เนาะหรือว่าชื่อในเกม Falcon Eye นะ ซึ่งจริงๆกูไม่แน่ใจนะว่ามันอ่านว่า d a c u หรือว่า d a c u l e นะ น่าจะอ่านว่า d a c u ว่าเพราะว่า d a c u l e มันไม่เท่เลยนะอ่าน d a c u แหละ Dracule Mihawk อันนี้เท่กว่านะ ซึ่งมาจากเรื่อง One Piece นั่นเองนะ ซึ่งกูก็ไม่เคยดูอีกแล้วนะ ซึ่ง stat ที่เรามีเนาะก็เป็นเลเวลตันอยู่ที่ 30 เนาะ category leader เป็น Sword Master นะ ก็จะบวก damage 80%แล้วก็บวกระยะไปอีก5เนาะ วางสูงสุดได้ 4 ตัวนะ ค่า Modify ก็ประมาณนี้เนาะ 112 112 แล้วก็ 85 นะ เป็นตัวละครท่าสีเขียวเนาะ หรือว่า green นั่นเองเนาะ แล้วก็มี passive ในตัวเป็น Hunter นั่นเองนะ แล้วก็เป็นตัวละครระดับ LR นะ ซึ่งสามารถหาได้จากตู้ นั่นก็ตู้ทั่วๆไปนั่นแหละเนาะ น่าจะเป็นตู้World Legacy นะให้เดา ใช่ ก็เป็นตัวละครระดับ 0.1%เนาะ หรือว่าหาได้จาก Soul Banner นั่นเองนะ โอ้ ซึ่งตอนนี้ก็มาอยู่ด้วยนะ เป็นตัวละครระดับ 0.5%นะ สุ่มโชว์เลย ก็ไม่ได้นะ ก็เป็นตัวละครระดับ 0.5%นั่นเองนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับการเกริ่นนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมเลยละกันเนาะว่าสำหรับเจ้ามีฮอคร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยละกันนะ ว่าสำหรับเจ้ามีฮอคร่างแรกเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ซึ่งสำหรับร่างนี้นะก็มี cosmetic เนาะ ก็ cosmetic ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็จะเป็นเหมือนการเอาดาบของพี่แกมาถือนะ ถ้าจำไม่ผิดเขาเรียกว่าดาบโยรุป่ะ เห็น เขาพูดกันบ่อยนะ ก็น่าจะเป็นดาบโยรุแหละมั้ง กูก็ไม่รู้นะ เพราะว่ากูไม่เคยดูเนาะ แล้วก็เหมือนเอาหมวกพี่แกมาใส่นะ แล้วก็จะมีเป็นเหมือนออร่าสีเขียวๆประมาณนี้นะ ซึ่ง cosmetic ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็ถือว่าเท่แหละ ถือว่าเท่ดีนะ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับเรื่อง cosmetic เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลกันเลยละกันเนาะ ก็โอเคนะ ก็สำหรับเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งมีฮอคเนี่ยเป็นตัวละครที่มากับเกมช่วงแรกๆเลยนะ โมเดลมันอาจจะเลยธรรมดานิดนึงเนาะ ก็มันก็มาตรฐานแหละ เพราะว่ามันเป็นตัวละครช่วงเกมเปิดแรกๆเลยนะ ซึ่งโมเดลของมีฮอคก็เป็นประมาณนี้นะ ซึ่ง cosmetic เราก็คือท่ายืนของมีฮอคนี่เองนะ ซึ่งก็เป็นประมาณนี้แหละเนาะ คือถ้าสมมุติว่าเรื่องของสร้อยคอเนี่ยเป็น 3D หน่อยกูว่ามันก็เท่นะ ก็แหละประมาณนี้ละกันนะสำหรับเรื่องของโมเดลเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องท่าโจมตีของเจ้ามีฮอคกันเลยละกันนะ ก็โอเคเนาะ ก็สำหรับค่าวางก็อยู่ที่ 125 เนาะก็เดี๋ยววางกันเลย ปึ๊บโอเค ก็สำหรับ damage ต้นเนาะก็จะอยู่ที่ 6,740 นะระยะก็อยู่ที่ 71 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินะ วางขั้นแรกตีเป็นแบบ Circle นะ แล้วก็ตีพื้นอย่างเดียวไม่ตีแอร์เนาะ มี passive ติดตัวเป็น Hunter นั่นเองนะ ก็เดี๋ยวดูท่าโจมตีหน่อยสิ ก็เป็นการ กระโดดเข้าไปแล้วก็ใช้ดาบพี่แก จิ้มมอนเนาะซึ่งแอนิเมชันโคตรเชี่ยเลยนะ กระโดดแล้วก็จึก โอ้แอนิเมชันโคตรแข็งนะ แต่อย่างว่าเนาะอย่างที่บอกไปนะว่ามันเป็นตัวละครแบบเปิดเกมแรกๆนะ ก็นั่นแหละมันตัวมันเก่าแล้วแหละถ้าเอาง่ายๆนะ ก็ประมาณนี้ท่าแรกก็เป็นการกระโดดพุ่งขึ้นไปแล้วก็เอาดาบพี่แกเนี่ยแทงมอนนั่นเองนะแอนิเมชันแข็งโป๊กเลยก็อัพต่อเลยปุ๊บปุ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Falcon Dash นะที่เป็นแบบลายเนาะก็จะบวก damage เป็น 8,774 เนาะแล้วก็บวกระยะไป 6 นะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 5,185 เนาะก็อัพเลย ก็ตีเป็นลายนะแล้วก็ยังไม่ตีแอร์เนาะ อันนี้ท่าถือว่าสวยนะก็คือการสไลด์เข้าไปนั่นเองนะ สไลด์เข้าไปสับเนาะแล้วก็มีเป็น particle ชุชิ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 ตรงนี้นะ เขาเรียกว่าคลื่นดาบแล้วกันนะซึ่ง particle ของคลื่นดาบถือว่าสวยนะสีเขียวๆเนาะ ชิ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 ประมาณนี้ ถือว่าสวยนะถือว่าสวยนะในตัวละครเก่าๆเนี่ยถือว่าเป็น particle ที่สวยนะแต่ว่าเรื่องแอนิเมชันอาจจะดูแข็งไปหน่อยนะ เปียง ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวอัพต่อเลย จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Triple Slashing นะตีเป็นแบบโคนเนาะก็จะบวก damage เป็น 24,073 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก 19 เนาะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 9,265 นะก็เดี๋ยวอัพเลย ปั๊บโอเคก็จะตีเป็นแบบโคนเนาะแล้วก็ตีแอร์แล้วนะสำหรับขั้นนี้ ไหนดูท่าสิ ก็จะเป็นการกระโดดทุ่มเนาะ แล้วก็ตีเป็นแบบ3แฉก ประมาณนั้น ตุ้ม แล้วก็ตีเป็น3แฉกเนาะ ก็ประมาณนี้นะก็ตีพอกระโดดทุบขึ้นไปเนี่ยแล้วก็จะมีเป็นคลื่นดาบพุ่งไปข้างหน้านะ ซึ่งเดี๋ยวดูก่อน คือดาบมันกว้างนะแต่ว่าโคนที่ให้มาโคตรเล็กเนาะก็อย่างว่าแหละถ้าให้มาโกงเดี๋ยวตัวมันจะเก่งเกินนะ ก็นั่นแหละท่าประมาณนี้เนาะก็มีอยู่3ท่านะสำหรับเจ้ามีฮอกร่างนี้เนาะก็เดี๋ยวลองสรุปเลยละกันเนาะ ซึ่ง damage อัพตันนะก็จะอยู่ที่ประมาณ 136,050 เนาะระยะก็อยู่ที่ 135 นะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 5 วินั่นเองเนาะพออัพตันตีเป็นแบบโคนนะแล้วก็ตีแอร์ด้วยนะสำหรับอัพตันนะแล้วก็มี passive ตัวเป็น Hunter นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวลอง buff เลยแล้วกันเนาะก็ buff เมอร์ลินก่อนเลยปุ๊บปุ๊บปุ๊บ แล้วก็ buff น้องไอ ปุ๊บ โอเคเรา buff ติดหัว โอเค ก็พอ buff ติดหัวแล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 187,500 เนาะ ส่วนระยะก็อยู่ที่ 164 นั่นเองนะ ส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนะ ก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ามีฮอกร่างนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันแล้วกันเนาะว่าหลังจากทำการ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ย พี่แกจะเป็นยังไงกันบ้างนะ ก็โอเคนะ แล้วก็เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยแล้วกันนะ ว่าสำหรับเจ้ามีฮอกที่เราทำการ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงกันบ้างเนาะ ก็ก่อนอื่นนะ พี่แกก็เปลี่ยน cosmetic อีกแล้วเนาะ ซึ่ง cosmetic ก็เป็นประมาณนี้เนาะ ก็คือร่างเนี้ยดาบโยรุของพี่แกเนี่ยมันจะดูมีความเป็น realistic อะก็คือดูสมจริงมากขึ้นเนาะ เพราะว่าเมื่อกี้แม่งเป็นบล็อกเลยนะแต่ความเนี้ยมี detail มีเหลี่ยมมีอะไรที่ดูดีขึ้นเยอะเลยนะแล้วก็ร่างนี้จะไม่มีหมวกเนาะ แต่ว่าจะเปลี่ยนเป็นผ้าคลุมแทนนะสำหรับเรื่องของ cosmetic เนาะ แล้วก็ยังมีเป็นออร่าสีเขียวๆเหมือนเดิมนะแล้วก็รู้สึกว่าร่างนี้ดาบจะใหญ่ขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเรื่องของ cosmetic เนาะ ก็เดี๋ยวเราไปดูเรื่องของโมเดลเลยแล้วกันนะ ก็โอเคนะเรื่องของโมเดลก็เป็นประมาณนี้เนาะ ซึ่งมีความเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดเลยนะ ก็คือโมเดลมีความเท่มากขึ้นเนาะ แต่ว่าเดี๋ยวก่อนนะโมเดลคือพี่แกมีหมวกนะ แต่ทำไม cosmetic เราถึงไม่มีหมวก คือให้ผ้าคลุมแต่ไม่ให้หมวกงี้เหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งเรื่องโมเดลก็ถือว่าเท่นะ ก็ดูมีความแบบคมชัดมากขึ้นจากร่างเมื่อกี้นะแล้วเรื่องสร้อยดู คราวนี้เรื่องสร้อยเป็น 3D แล้วนะ แต่ที่เมื่อกี้พูดไปเนาะ แต่ว่าไม่มีสายนะ คือมีแค่ตัวสร้อยนะ แต่ว่าไม่มีสายเนาะ แล้วก็มีผ้าคลุมหน้าตามีความเข้มขึ้นอะไรเนาะโดยรวมถือว่าโมเดลร่างนี้ถือว่าเท่เลยนะ ก็แหละประมาณนี้ละกันเนาะสำหรับเรื่องของโมเดลนะ ก็เดี๋ยวเราไปดูท่าโจมตีเลยละกัน ก็สำหรับค่าวางขั้นต้นเนาะก็อยู่ที่ 1,125 เหมือนเดิมเลยเนาะ ก็เดี๋ยววางกันเลย ก็สำหรับ damage ต้นเนาะก็จะอยู่ที่ประมาณ 12,600 นะ แล้วก็ระยะจะอยู่ที่ 67 เนาะ SPA หรือความเร็วโจมตีอยู่ที่ 4.5 วินั่นเองนะ พอวางขั้นแรกก็ตีเป็นแบบลายเนาะ แล้วก็มี passive ติดตัวเป็นเหมือนเดิมนะ ก็คือ Hunter นั่นเองนะ แล้วก็สำหรับร่างที่ EVO ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ไม่มีวงเล็บอะไรนะ แล้วก็จะมี Category Leader นะ เป็น Sword Master เนาะ ก็จะบวก damage 120% นะ แล้วก็ลบ SPA ไปอีก 10% นั่นเองเนาะ แล้วก็วางสูงสุดในที่ 1 ตัวเท่านั้นนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูท่าโจมตีกันหน่อยแล้วกันนะ ปุ๊บ ก็เหมือนจะเป็นการฟันนะ 1 2 3 4 ก็จะเป็นการฟัน 4 ฮิตเนาะ 1 2 3 4 ก็เดี๋ยวขอลองเปิด damage หน่อยแล้วกันนะ จะดูว่ามันเขาเรียกว่าตีกี่ฮิตนะ ปึ๊บ 1 2 โอเค ก็มีฮอกจะตีอยู่ที่ประมาณ 3 ฮิตนะ 1 2 แล้วก็ 3 1 2แล้วก็3โอเคมีฮอกตี3ฮิตนะ1 2แล้วก็3โอเคประมาณนี้ก็คือท่าแรกก็เป็นการฟันอะฟัน4รอบนะแต่ว่าทำ damage จะอยู่ที่3ฮิตนะ1 2แล้วก็3ปุ่มประมาณนี้เดี๋ยวดูแบบมุมไกลๆหน่อยปั๊บปั๊บปั๊บ ตุ้ม ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วก็จุ่มโอเคท่านี้อาจจะยัง particle ไม่ค่อยเท่าไหร่นะก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปั๊บปั๊บโอเคขั้นต่อไปเนาะชื่อท่าว่า Blade Fury เนาะก็จะเป็นแบบ AOE นะก็จะบวก damage เป็น 18,365 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก4นะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 5,185 นะก็อัพเลย ปั๊บก็โอเคตีเป็นแบบ Full AOE นะแล้วก็ตีแอร์แล้วเนาะสำหรับขั้นนี้ ไหนดูซิ ก็ประมาณ3ฮิตเหมือนเดิมนะ1 2 3ไหนดูใหม่ดิ1 2 3 4อุ้ยขั้นนี้4ฮิตว่ะเอ้ยเอาเรื่องนะ1 2 3 4ขั้นนี้4ฮิตนะ ก็แอนิเมชันก็เป็นเหมือนการฟันรัวๆเนาะฟันจนแขนหายอ่ะดูดิเห็นไหมแขนแม่งหายไปเลย เฟี้ยวดีว่ะ ตี4ฮิตนะ2 3 4 1 2 3 4ประมาณนั้น แต่ติดอย่างเดียวนะคือพี่แกไม่มีเรื่องของเสียงนะไม่มี sound นั่นแหละ คือท่านี้ถ้าสมมติมีเสียงน่าจะปวดหูน่าดูอะแบบเสียงมันน่าจะแบบชุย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 อะไรประมาณนั้นนะ ไหนทีดิเดี๋ยวก็เป็นประมาณนี้นะคือแอนิเมชันมันก็ไม่ได้ค่อยดีเท่าไหร่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้แย่เนาะแต่มันอาจจะดูแปลกๆไปนิดนึงนะแต่เรื่องของเขาเรียกว่า particle ก็สวยนะสวยดีสวยดีนะเขียวมรกตนะ ก็อัพต่อเลยแล้วกันเนาะ ปึ๊บปึ๊บ โอเคขั้นที่6นะจะบวกมาอีก 0.9 นะสำหรับเรื่องของ SPA เนาะ ก็ตีเป็น 5.4 วินะก็โอเคนะขั้นต่อไปเนาะก็ชื่อท่าว่า full power slash นะตีเป็นแบบโคนเนาะก็จะบวก damage เป็น 42,831 เนาะแล้วก็บวกระยะไปอีก 10 นะใช้ค่าอัพอยู่ที่ประมาณ 9,265 นั่นเองเนาะก็เดี๋ยวอัพเลย โอเคก็จะเป็นการ nerf เนาะก็เหลือตีเป็นแค่โคนนั่นเองเนาะแล้วก็ยังคงตีแอร์เหมือนเดิมนะ ฮะ ฮะ คือทำอะไรอะ ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันคือการทำท่าอะไรนะ <coughs> เหมือนฟันออกไปข้างหน้าแล้วก็มีเป็นพายุคลื่นดาบออกไปนะ แล้วเราโดนคลื่นดาบด้วยนะประเด็น เดี๋ยวลองดูฝั่งนี้ดิ เปียว ประมาณนั้นก็เป็นการแบบ ฟันออกไปข้างหน้านะแล้วก็จะมีเป็นพายุคลื่นดาบเนาะ เดี๋ยวขอดูเรื่องของแอนิเมชันสิ แอนิเมชันก็ค่อนข้างที่จะแข็งนะหรือว่าธรรมดาเลยเนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยวลองดูฮิตดิว่าตีเท่าไหร่1 2ก็ประมาณ2ฮิตปะ2 ถึง 3ฮิตเนี่ยแหละประมาณ2 ถึง 3ฮิตเนี่ยแหละ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะส่วนตัวคิดว่าค่าที่เป็น Full AOE อะดีกว่าเนาะ ก็เดี๋ยวอัพต่อเลยแล้วกันนะ โอเคก็อัพตันแล้วนะ โอ้ damage 1,200,000เลยนะโอ้แต่โอ้เพิ่งเห็นนะว่าโคนค่อนข้างที่จะกว้างเลยนะ เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่สำหรับเรื่องของโคนเนาะแต่ส่วนตัวคิดว่าตีเป็นแบบ Full AOE เจ๋งกว่านะ ก็เดี๋ยวมาสรุปเลยละกันเนาะซึ่ง damage อัพตันก็อยู่ที่ประมาณ 1,210,000 เนาะระยะก็อยู่ที่162นะ SPA หรือความเร็วโจมตีก็อยู่ที่ประมาณ 5.4 วิเนาะอัพตันตีเป็นแบบโคนนะแล้วก็ตีแอร์ด้วยเนาะแล้วก็มี passive ตัวเป็น Hunter นั่นเองนะก็เดี๋ยวลอง buff เลยละกันก็ buff เมอร์ลินก่อนเลยปึ๊บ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 แล้วก็ buff น้องไอเนาะ ปึ๊บ เรา buff ไปหัวโอเค buff แล้วเนี่ย damage จะอยู่ที่ประมาณ 1,690,000นะแล้วก็ระยะก็อยู่ที่ประมาณ197นะส่วน SPA ก็อยู่ที่เท่าเดิมนั่นเองเนาะก็นั่นแหละประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้ามีฮอกร่าง Evo ขึ้นมาแล้วนะอย่างที่บอกไปเนาะส่วนตัวคิดว่าการตีแบบ Full AOE อ่ะมันดีกว่านะ ก็โอเคนะก็จบกันไปแล้วเนาะสำหรับการมาดูเจ้ามีฮอกนะก็อย่างที่บอกไปเนาะส่วนตัวคิดว่าถ้าสมมติว่าขั้นสุดท้ายอัพตันแล้วเป็นแบบ Full AOE เนี่ยมันอาจจะตึงกว่านะ แต่อย่างว่าแหละไม่งั้นมันจะ OP เกินเนาะเพราะว่ามันมี passive เป็น Hunter ด้วยนะซึ่งมันจะบวก damage ทุกๆขั้นนะประมาณนั้นมั้ง ก็แหละประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับเจ้ามีฮอกนะก็เดี๋ยวว่าเจอกันคลิปหน้าแล้วกันเนาะว่าจะเป็นตัวอะไรนะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วบาย